วันนี้เรามาเจอฝูงปลากาดำถล่มที่เขื่อนภูมิพลนะครับ เป็นหมายที่อ่อยใหม่นะครับ ปลาเข้าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับปลากาดำที่เขื่อนภูมิพล ดึงขันจะล่วงน้ำหลายรอบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
เออวัดส่วนเลย เออนั่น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 โอ้ย ปึ๊กนั่นละเรียบร้อย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนภูมิพลนะครับกำลังเดินทางไปที่หมายที่เราจะตกกันนะครับ เป็นแพนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ ก็เตรียมลงคันเบ็ดนะครับ ลงเหยื่อนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเราอ่อยไว้เยอะแล้วนะครับ พอเราเริ่มลงเบ็ดนะครับ ก็มีปลาเข้ามาชาร์จเหยื่อเลยนะครับ
โอ้ปลากระมังใหญ่มะ
โอ้ ทำคลิปไว้ก่อน
นี่
โอ้เบลอเลย
ว้าว
ไม่แก
โอ้ดูทุกคน ปลากระมังเข้าแล้วครับไซส์
โอ้โห เข้าแล้วแบบ
ไซส์ใหญ่เลยนะตัวนี้นี่
โอ้ตัวอันตรายขนาดแล้วอ่ะ
ต่อเนื่องกันก็มีปลาเข้ามาอีกตัวนะครับ
เฮ้ย
ได้
ง่ายเหรอ
น่าจะไซส์เดียวกัน
เดี๋ยวตักเถอะ
ครับ โอ้ไซส์ดีอะมั้ย
โอ้มาแล้วกระมังไง
ดูดู โอ้
โอ้กระมังเอากล้องเลย
โอ้ ดู โอ้โหมาแล้ว
โอ้ดีแล้ว
มาอีกตัวนะทุกคนดูไซส์ ใส่อ้วนเลยนะตัวนี้ ปลากระมัง
นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ลงเบ็ดตื่นเช้ามานะครับ ได้มาสองตัวแล้วนะครับ ตื่นเช้าประมาณตีห้าหกโมงนะครับ ลงเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยได้ปลากระมังนะครับสองตัวจุดที่เราลงเหยื่อก็ใกล้ๆแพเลยนะครับ
เออมันนับมันก่อนนะ
ครับ
ห้าไอ้นั้นเนี่ย
อ๋อ
และสิ่งที่เรารอคอยก็เข้ามาถึงนะครับทุกคน
โอ้ตัวนี้นี่เป็นเหงา โอ้ยนั่นนั่นนั่น เออแตกครับ
Wow.
โอ้โห
โอ้ย ปากกา
เออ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 
เข้าเรียบร้อยแล้ว
อ่าแล้วแตกแล้ว
เอาแล้วโอ้โห
เออ
ได้มันนะครับอย่างนี้ได้มันเลย
เออ
ความที่ปลากาดำมันเยอะนะครับ กินทีสองคันเลยนะครับ รอบนี้
ต่อไปน้องน้องน้อง ไม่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  ไม่แล้วไม่แล้ว แน่นวะโอ้ยนี่ไหนดีวะ นี่นี่ แล้วโอ้โหสองกันตู้เลย หลุดไปอันหนึ่งอะไรก็หลุดแล้วนะเจ้าเถอะ
โตโตมาได้เหรอ โตมาได้เลยมันกดหนักกด
ว้าว
สุดยอดมาแล้วสองตัว
มาแล้วนี่โอ้นี่ใหญ่ใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่ อืมกูนี่น่าจะเป็นโลได้
โอ้โห
เอาละเอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหมันแล้วครับ
มาแล้วครับทุกคน
เราจะได้นอนแล้วเว้ย
นี่เลยดาโคเตอร์ครับติดแน่ มาละมาละแบบนี้
นี่นะครับเป็นจุดที่เราลงเหยื่อนะครับ ตามรอยพี่นุนะครับ กับน้าอุ๋ยอานามันฟิชชิ่งนะครับทุกคน นี่เลยเป็นเขื่อนภูมิพลนะครับ เช้านี้ก็บรรยากาศ ครึ้มๆหน่อยนะครับทุกคนเหมือนจะมีฝน เมฆลงต่ำเลยนะครับ นี่ บรรยากาศดีมากนะครับตอนเช้าเขื่อนภูมิพล
กินน้ำมา
ให้กันเถอะ
กล้องทำไมนี่หนู
เดี๋ยวทับก็ได้ไหมเอาเอ็นให้ก็ได้ โอ้ เอ๊ะเอ๊ะมาครับคุณเด้อ เย้ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวครับวันนี้กันนะเอ๊
เอาเลยครับ
เอาเร็ว
เอาอีกแล้วนะครับน้ำไม้
โอ
หาสวิง้ก่อนนะครับ สวิงอยู่ไหนเอ่ย
โอ้ติดต่อ
ติดต่อ
อืม
เออ
หวานเกินหน่อยเนาะ
น่าจะ ไม่จับเลย
นี่นี่เอาเอาเอาเลย
โอ้โหไม่ให้ปลาหลุดได้ยังไงนะครับ ทุกคนตอใหญ่สักขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เอาขึ้นแล้วนะครับ เคลียร์ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอบหน้าไม่ค่อยหลุดแน่นอน
โอเค
บนนะแม่ครับกดแล้วมั้งครับ
ก็แล้วก็แล้ว โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กำลังจะเปลี่ยนแบบช่องเลย
เออ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ ยังไม่ยอมนะครับตัวนี้
อีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
นี่จัดอีกแล้วครับนะครับนะกระตุกอีกแล้ว
เราเพิ่งเปลี่ยน
ดูนะทุกคนเพิ่งปลดตัวเบ็ดนี่ เบ็ดเดิมยังติดปากอยู่เลยนะยังกินเหยื่อนะครับเห็นไหม กล้องอาจจะไม่ค่อยชัด นี่เบ็ดยังติดปากอยู่เลยนะครับอันนี้ผมเพิ่งปลดออกมาแล้วทุกคน
แล้วก็เอเอเข้าหัวนี่
<laughs> ฟาร์มนี้มันกินจัดนะครับนี่นี่
ตัวเบ็ดกาอยู่ปากนี่ต่อด้วยโอ้เจียวเลย
ตัวนี้นะครับแม่
ไปก่อน คนไหนเลย ไปก่อน ดูก่อน อุ้ยดูก่อน แหวกแหวกโลซับมาได้เลยเนี่ย แหวกโลซับมาได้เลย โอ้
อ่า
ย โอ้ยของเอ๊ผมมีรูทเด้อไอ้เนี่ย ปึ๊บนี่เรียบร้อย
ก็ตัวติดเลย
ตัวตัวซ้อนเลยอ่ะ
นี่นะครับทุกคนมื้อเช้านะครับทอดปลากระมังนี่น่ากินนะครับทอดทอดน้ำปลา
นี่ครับนี่น้ำปลา
นี่ที่เราตกได้นะครับนี่ ทำโดย น้ำไม้
ว้าว
นี่
ถูกอ่ะ อยู่ วิดีโอก่อน ว่ากล้องนี่
ถ่ายอยู่ครับ
ไปไปไป อยู่ก่อน อยู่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  โอเคป่ะ ไม่รู้ว่าเข้าเลย
เข้า
ว้าว ยูฮ
มาแล้ว
ู
สามตัวติดนะครับช่วงบ่ายนะครับทุกคนโอ้
ใส่เบิ้ลใส่เบิ้ล
นี่นะครับทุกคนพอช่วงบ่ายนะครับปลาเข้าแบบถี่เลยนะครับ นี่เราลงเบ็ด ตอนนี้เล่นไปประมาณเจ็ดตัวแล้วนะครับมีหลุดบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็พอได้ตัวนะครับ เดี๋ยวเราตกกันต่อนะครับช่วงบ่ายได้ลุ้นเลย
มาบนได้บนป่าเลยยังไม่ได้นั้น
อ๋อ กองตีถ่ายนะ
เออ กำลังวะ
โอ้ใหญ่ ใหญ่อยู่
อยู่นะ
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
เออเอ๊ะบรูสักอันเลยว่ะ
มันหลุดเลยรอบ
ฮะ
รอบนี้มันหลุดปากกา
ฮะ
ปากกา
โอ้ปากกาโอ้กินรู้สึกเลยอ่ะ
เออ
โอ้ยนี่บรูเลย
หลุด
โอ้โหลอยเลย ยกคอเหอะบับโอ้โห โอ้โหนั้นเมฆกันโรตะวันอ่ะวันนี้มันต้องเมฆมึกๆเลย
เอ้ย ไม่เกิดโอ้มาอีกแล้วทุกคน
ดูด้วยความมันเยอะอ่ะ
เอาอีกแล้ว
โอ้นี่ขอถ่ายรูปสักคำด้วยเนี่ย
อืม
นี่งามป่ะ
อ่า
โอ้ว้าวดีว่ะ โอ้แน่นอนเอ๊ะ ตอนนี้พลาดไปได้เลย
โอ้ยติดสาย
ฮะ
สาย
มาจะได้ก่อขึ้นด้วยติดตัวไหน
ไม่ติดสายหนี
มันดึงเลยดึงขึ้นมาพร้อมกัน มารู้ได้มั้งอ่ะ เอาได้ยัง
เนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดก่อน นี่
มันมาหลุดหรอ
เยอะจริงๆนะครับปลากานะครับ ตัวนี้ยัง
กินนะครับ
ปลดเบ็ดยังไม่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกตัวเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าคันไหนจะกินนะครับ
โอ้เขาลึกเลย ลองนิด ยอม โอ้เดี๋ยวนะครับไม่ได้แกะนะครับ พูดไว้นะครับ
โอ้เดี๋ยวมีไม่แก่
โอ้โห ไม่แกะมันเอาเยอะ ตัดพุ่งเลยนะครับ พุ่งเลยครับนะ
สายอยู่นะครับ
โอ้
เดี๋ยวโผล่ยังนะ
อยู่กับ พี่ไก่อะทันยังโชว์ยัง
ผมมาขึ้นเลยครับ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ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  รีบใจเย็นครับ ตัวแล้วโชว์ตัวแล้วครับ โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้มาแล้วครับนะโอ้โห โอ้ตัวนี้ไม่ยอมครับใหญ่ โอ้ใหญ่นี่ใหญ่โอ้ยคู่โอ้ยคู่คู่ โอ้โห ไม่ยอมไม่ยอม โอ้โห ตัวแล้วตัวแล้ว เรียบร้อย ตาย สองโอ้โหสองตัวโอ้โหใหญ่ นี่สามโลนะ นี่โล ใจเย็น คู่เลยตัวนึงยังไม่ได้เก็บเลยครับ อันนี้ไปไว้คู่กันหน่อย นี่ยังไม่ได้เก็บเลยวุ่นวายเลยครับ โอ้โห ตัวใหญ่
โหขันเกือบจะล่วงน้ำแล้วนะครับทุกคน
มาแล้วเดี๋ยวเอามันนั้นเลย ได้ไปเลย
เอาตัววิ่งก่อนนะครับ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เอ๊ะ
ใส่ได้ครับ
เอ๊ะเอาแล้วเอ๊ะเอาแล้วเลย
ฮะลงมานะ
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ใหญ่ใหญ่ เย้โอ้โห ว้าว นี่ครับ
เออ อุ้ยกินก็กินของฟังเลย
กินแล้วกินแล้วแล้วแล้ว เรียบร้อย ปล่อยตัวไหน ต้องเลย ไปเอ๊ะไป กินเมื่อกี้เลย หน้าของเอ๊ะไปก่อนโอ้ยออกนอกหมดเลย เอาไอ้ออกนอกหมดเลยอ่ะ
มาแล้วเว้ย
หวานเจี๊ยบ
ตอนบ่ายที่หลายตัวแล้วเนี่ย
ตอนได้นี่หลายตัวนะ โอ้เขาดี เออไอ้ใส่ตอนบ่ายเที่ยงไอ้บอมแอมชุดหนึ่งอ่ะ เออเที่ยงที่ใส่ไปบอม โอ้ยังบ่ยอมตัวใหญ่นี่ บอมอ่ายางละหกก้อน นะโอ้โหเอ๊แน่นอนเด้อ
ของเอ๊ะมันโคตรจีน
น่แน่นอนอ่ะ โอ้ดูการดูการมันอยู่นอกหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยสายใหญ่โอ้โหสายสายใหญ่ทุกสายเลยว่ะหลังสายโอ้ย เย้ โอ้โห โอ้โหตัวนี้ใหญ่
เออ หายไว้ไหนก่อนเลยเนี่ยไอ้เกี้ยไม้ขันกับล่วงเอาเว้ย
ไอ้ก่อน
โอ้เอาละ
เออนั่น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 โอ้ยนั่นนั่นนั่นปึ๊กลั่นละเรียบร้อย
ไป
เรียบร้อย
มัน
อันนี้ก็ยังไม่ได้ลงเลย ฮะ เอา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 ให้จบกันแกตัวเนี้ย
โอ้ตัวนี้น่าจะ
อุ้ยนี่ใหญ่นี่ใหญ่ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ตัวนี้ต่ออ่ะ
โอ้ยติดต่อ ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวพุ่งออกเดี๋ยวพุ่งออก
นิ่งไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีก่อน
โอ้อยู่อยู่
เอ้ยอยู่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 
แต่มันนอดมาขึ้น
สลับที่แล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแปะลงก่อนเด้อ
น่าเสียดายมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ติดต่อไปนะครับ
ครับครับ
ไม่มีนะครับ พอดีผมไม่มีสัญญาณนะพี่ได้ยินไหมครับ อ๋อ บุ๊กกิ้งเข้ามาแล้ว น่าจะไม่มีส่งนะครับ อ๋อ มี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 ครับที่สี่โมงเย็นมีนะครับ น่าจะส่งพรุ่งนี้ได้ไหมครับพี่ พอดีผมอยู่ในเครื่องนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณ อ๋อโอเคครับครับ ครับได้ ครับครับ
งัดขึ้นมานึกว่าปลานะครับทุกคนที่ไหนได้โหเป็นตอไม้นะครับ อยู่ด้านใต้นี่เอง
มันไปบ้องติด ผมมีกระดิ่งด้วยนะ เออบอลเอาออก ออกแล้วก็ถ่ายใหม่ บางทีก็กินน้อย
เข้าเนี่ย
ได้ยินเสียงปึ๊ด โอ้ติดต่อของเอพุ่นโอ้
โอนแปล
พี่ลำดึงไหม
เออ
อืม
มันอ๋อมันเข้าไปหู
เออเข้าไปพุ่น
บอกนะ
แล้วเราสองโล โอ้เกี่ยวประมาณแล้ว
ฟัง
แต่น้อยนะเล่น เออ
ตัวนี้น่าจะเข้าตอไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่จะให้ดู action ของคัน Dark Water นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Dark Water ธรรมดานะครับ
ต่อตรงนี้ออกได้
เหมาะกับงานหน้าดินสายหวานนะครับ เป็นคัน weight แปดขีดสิบห้านะครับ เดี๋ยวมาให้ดู action กันเลยครับ
นับเลย สมองกับสมอง ชุ่มเลย
เออเดี๋ยว
ถึงละ ต่อย่อยนะใช่ป่ะ
ตัวใหญ่ แต่มันจะเด้งกลับที่เดิม
ต่อมันเงือกคุณเนาะ
ให้ย่อยน่าดูเลยมา
อืม ที่ได้ดึง
อุ้ยเอาไหมปูหวานผมผมเอนี่ว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยกำลังจะถ่ายรูปแล้ว
เอาลงเลยนะ
ปลากินเยอะเลย
เอาลงเลยเด้อ
ข้าวข้าว
ถ่ายแล้วมั้งอ่ะ
ห้าแล้วครับเออเอามาจะขอถ่ายวิดีโอทั้งอัน
มามา
อันนี้ สวิงอยู่เนี่ย โอ้รู้
อู้หลุดเออเขาเข้าไปในนี่นะ
เออจบเลย
เออ เออ แสดงว่าเข้ามาในนี่ไปนะ มันไปกองก็หางพุทธไหนเนี่ย
เออ
มันจะหลุดปึ๊ดเลย
ปั๊บเลย
เกือบจะได้ตัวอยู่แล้วนะ
ไปนะ
เยอะนะ
ครับหลุดเสียดายมากนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นตัวต่อไปนะครับ
ตก เก็บไว้ไอ้
ได้ครับ
เก็บห้องไว้ก็ได้
ครับครับ เดี๋ยวรอดูไปสักหน่อย
เออ ไอ้ก็ใส่ไว้ก็บ่เป็นหรอ
เออขีดละมั้ง
อ่ามันนี่
สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่าไอ้เข้าไป
โอ้โห
ประมาณ
เออ ประมาณเมื่อ
ที่ร้านมัน
อะไร
โอ้ยปากกาเนี่ย ปากกานอกกันเนาะ เออยกเลยมือเออ ยกปากกาเลยนะ
ตอนนี้เราก็เตรียมของที่จะกลับแล้วนะครับ จัดไปประมาณเกือบยี่สิบตัวนะครับปลากาดำนะครับโอ้โหที่เขื่อนภูมิพล ดูเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่เลยนะครับ มาตกปลากาดำครั้งแรกนะครับ ที่เขื่อนภูมิพล นี่บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ใครอยากมาพักผ่อนนะครับ ติดต่อไต่ได้เลยนะครับ ที่เขื่อนภูมิพลนะครับ นี่เบ็ดก็ยังลงนะครับ แต่ว่าเป็นพวก ปลาสากบาทนะครับ อาจจะกวนเบ็ด ในช่วงเย็นช่วงกลางคืนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ นี่นะครับทุกคนผลงานของเรานะครับเต็มกระชัง แล้วดูไซส์ สองโลโลนะครับ ไซส์สามไซส์สองมีให้เล่นเลยนะครับ ตอนนี้สุดยอดครับ ใครที่ชอบคลิปตกปลาแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปที่ไหนรอติดตามชมได้เลยครับ